สวัสดีครับนักเรียน ในวันนี้หรือในคาบนี้เราก็ยังอยู่กับรายวิชาวิทยาการคำนวณหน่วยการเรียนรู้ที่ ห้า เรื่องการใช้งานซอฟต์แวร์ในการทำงานนะครับ ตัวชี้วัดป สามทับสี่ รวบรวมประมวลผลและนำเสนอข้อมูล โดยใช้ซอฟต์แวร์ตามวัตถุประสงค์นะครับ และในวันนี้ ครูก็จะมาอธิบายและจะให้นักเรียนทำความเข้าใจกับโปรแกรม Microsoft PowerPoint นะครับ ว่าโปรแกรม Microsoft PowerPoint เนี่ยเป็นโปรแกรมชนิดอะไรและมีหน้าที่การทำงานยังไงนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับโปรแกรม Microsoft PowerPoint นะครับ โปรแกรม Microsoft PowerPoint เป็นโปรแกรมที่ใช้ในการนำเสนอผลงานได้หลากหลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการนำเสนอผลงานทางธุรกิจ การนำเสนอผลงานทางการศึกษาตลอดจนนำเสนออัลบั้มภาพส่วนตัวต่างๆได้นะครับ ในที่นี้นักเรียนจะสามารถนำเสนอผลงานต่างๆ ที่นักเรียนทำมาตลอดจนผลงานทางการศึกษาของนักเรียนได้นะครับ ไม่ว่านักเรียนจะมา present หรือนักเรียนจะทำเป็นอัลบั้มภาพส่วนตัวของนักเรียนก็ยังได้นะครับ ในโปรแกรม Microsoft PowerPoint นะครับ โปรแกรม Microsoft PowerPoint นั้นมีจุดเด่นตรงที่สามารถใส่ภาพ ใส่เสียงตลอดจนภาพเคลื่อนไหวได้นะครับ ลงในสไลด์โชว์ได้อย่างสะดวกนะครับ และรวดเร็วทำให้ได้รับความนิยมมาโดยตลอดนะครับ โปรแกรม Microsoft PowerPoint เนี่ยจะได้รับความนิยมในการนำเสนอข้อมูลต่างๆนะครับ ที่มันกระชับและมันง่ายต่อการนำเสนอต่างๆนะครับ และเรามาดูเครื่องมือในโปรแกรม Microsoft PowerPoint ว่ามีกี่ส่วนนะครับ เมื่อเปิดโปรแกรม Microsoft PowerPoint แล้วเนี่ย ก็จะแสดงหน้าต่างโปรแกรมและส่วนประกอบต่างๆ ดังนี้นะครับ ส่วนประกอบของโปรแกรม Microsoft PowerPoint เนี่ยจะมีอยู่ แปด ส่วนประกอบหลักๆนะครับ หรือว่า หนึ่ง นะครับ เป็นส่วนประกอบอะไรนะครับ ก็คือ หนึ่ง ปุ่มแฟ้มนะครับ ไฟล์ เป็นส่วนที่ใช้เก็บคำสั่งต่างๆ ที่ใช้งานในโปรแกรม เช่นคำสั่งสร้างบันทึกนะครับ ส่วนไฟล์เนี่ยจะบันทึกคำสั่งต่างๆ ที่เราจะเอาไว้ใช้ในการทำงานของโปรแกรม Microsoft PowerPoint นะครับ สอง นะครับ แถบเครื่องมือด่วน Quick Access นะครับ เป็นแถบที่ใช้แสดงคำสั่งที่ใช้งานบ่อยๆขึ้นมาให้เราสามารถเรียกใช้งานได้ทันทีนะครับ สาม ชื่อเรื่องนะครับ หรือ Title Bar นะครับ เป็นส่วนที่ใช้แสดงชื่อโปรแกรม และรายละเอียดชื่อไฟล์ที่ได้เปิดใช้งานอยู่ในปัจจุบันนะครับ สี่ นะครับ ปุ่มควบคุมหรือ Windows นะครับ เป็นปุ่มที่ใช้ในการควบคุมการเปิดปิด และขยายหน้าต่างของโปรแกรมที่ได้เปิดขึ้นมานะครับ ในส่วนปุ่มในส่วนปุ่มควบคุมเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย ปุ่มขยาย ปุ่มเปิดปิดนะครับ ของโปรแกรมนะครับ ห้า Ribbon เป็นแถบที่ใช้รวบรวมเครื่องมือในการใช้งานไว้ด้วยกันเพื่อให้สะดวกต่อการใช้งานนะครับ ปุ่มนี้นะครับจะทำให้เราสามารถใช้งานโปรแกรมได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ หก นะครับ Slide and Outline นะครับ เป็นส่วนที่แสดงแบบจำลองภาพนิ่งทั้งหมดที่อยู่ในรูปแบบสไลด์โชว์นะครับ เจ็ด นะครับ Slide Pane เป็นพื้นที่ที่ใช้แสดงรายละเอียดของสไลด์โชว์นะครับ เป็นพื้นที่การทำงานของโปรแกรม Microsoft PowerPoint นะครับ แปด นะครับ Status Bar เป็นส่วนที่ใช้แสดงรายละเอียดของสไลด์ที่โชว์ขึ้นมาใช้งานนะครับ ในส่วนของ Status Bar เนี่ยก็จะแสดงว่ารายละเอียดต่างๆ ที่เราเปิดขึ้นมาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ แล้วเรามาดูว่าการเปิดปิดแฟ้มไฟล์เก่าเพื่อใช้งานครับ เราควรเปิดยังไงนะครับ การเปิดไฟล์เพื่อใช้งาน PowerPoint ก็จะคล้ายๆกับโปรแกรมอื่นๆนะครับ ด้วยวิธีง่ายๆดังนี้นะครับ ก็จะเหมือนกับโปรแกรม Microsoft Word นะครับ หนึ่ง นะครับ คลิกเลือกที่แถบแฟ้มเปิดดังภาพนี้นะครับ ก็คือ หนึ่ง เรากดที่แฟ้มนะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ ก็จะพบหน้าต่างนี้นะครับ ดังภาพที่ครูให้ไว้นะครับ จากนั้นคลิกเลือกห้องที่เราบันทึกหรือหาไฟล์ว่าเราบันทึกตรงไหนนะครับนะครับ แล้วก็ในส่วนของการบันทึกข้อมูลหรือเซฟนะครับ เราควรกดที่ตรงไหนนะครับ ก็คือเมื่อต้องการบันทึกเนี่ยเมื่อมาเมื่อต้องการบันทึกข้อมูลไว้เรียบร้อยแล้วมีวิธีดังนี้นะครับ ก็คือ หนึ่ง คลิกที่แฟ้มนะครับ แล้วก็เรามาหาปุ่มคำว่าบันทึกนะครับ แล้วก็ดังนั้นหลังจากนั้นจะปรากฏหน้าต่างดังภาพนี้นะครับ จากนั้นเราเลือกว่าเราจะติดตั้งไฟล์ตรงไหนนะครับ เพื่อที่เราจะบันทึกไฟล์ หรือบันทึกแฟ้มข้อมูลที่เราจะบันทึกนะครับ และเพื่อง่ายต่อการเปิดใช้งานในอนาคตนะครับ ก็คือดังภาพนี้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนต่อไปนะครับ การบันทึกข้อมูลให้เปิดกับเครื่องที่ไม่มี PowerPoint ได้นะครับ ก็คือ หนึ่ง เราควรคลิกที่ปุ่มแฟ้มนะครับ แล้วก็เรามาเลือกคำว่าบันทึกเป็นนะครับ หรือ Save as นะครับ ปัญหาที่พบส่วนใหญ่นะครับในการนำเสนอข้อมูลนะครับ ไปเปิดกับเครื่องคอมพิวเตอร์อื่นๆ คือรูปแบบตัวอักษรนะครับ รูปแบบตัวอักษรเนี่ยจะไม่มีในเครื่องอื่นนะครับ หรือเวอร์ชันไม่ตรงกันไม่สามารถเปิดได้หรือหรือแม้แต่ในบางเครื่อง ไม่มีโปรแกรม PowerPoint แต่มีโปรแกรม PowerPoint สองพันสิบ นะครับ สามารถบันทึกข้อมูลให้เปิดกับเครื่องที่มีโปรแกรม PowerPoint แต่ในโปรแกรม PowerPoint เนี่ยบันทึกได้โดยวิธีง่ายๆนะครับ ก็คือเรากดที่ปุ่มนี้นะครับ ตามที่ครูได้อธิบายไว้ข้างต้นแล้วนะครับ อ่านะครับ แล้วก็เรามาดูว่าการบันทึกข้อมูลเนี่ยเราควรบันทึกแบบไหนนะครับ ก็คือขั้นตอนที่สองนะครับ จากที่ครูอธิบายไว้ในสไลด์ก่อนนะครับ ก็คือ สอง เลือกสถานที่จัดเก็บไฟล์ สาม กำหนดชื่อไฟล์ที่จัดเก็บนะครับ สี่ กำหนดชนิดไฟล์เป็น PowerPoint Show นะครับ ห้า นะครับ คลิกปุ่มบันทึกตามภาพนี้เลยนะครับ อ่า ก็คือ สอง เราเลือกที่จะบันทึกว่าจะบันทึกไฟล์ตรงไหนนะครับ แล้วก็ สาม เราเราพิมพ์ชื่อที่เราจะบันทึกว่าจะให้ชิ้นงานของเราเนี่ยเป็นชื่ออะไรนะครับ แล้วก็ สี่ เราก็คลิกฐานะของมันนะครับ หรือกำหนดชื่อกำหนดไฟล์เป็นนะครับ PowerPoint Show นะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่ ห้า เราก็กดบันทึกเลยนะครับ อ่า นะครับ เราก็มาถึงสไลด์สุดท้ายแล้วนะครับ การปิดแฟ้มและการออกจากโปรแกรมนะครับ เมื่อเปิดใช้งานแฟ้มข้อมูลและต้องการปิดแฟ้มเมื่อเสร็จนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วมีวิธีดังนี้นะครับ เมื่อนักเรียนไม่ต้องการใช้งานโปรแกรม Microsoft PowerPoint แล้วเนี่ย นักเรียนควรที่จะทำตามวิธีดังนี้นะครับ ก็คือ หนึ่ง คลิกที่แฟ้มปิดจากนั้นแฟ้มงานที่เปิดอยู่ก็จะถูกปิดลงทันทีนะครับ หรือนักเรียนจะใช้ปุ่มกากบาทที่อยู่มุม ที่อยู่บนมุมขวาสุดนะครับ ปุ่มกากบาทนะครับ ก็สามารถปิดโปรแกรม Microsoft PowerPoint ได้เช่นกันนะครับ นะครับ สุดท้ายนี้ครูก็ไม่มีการบ้านให้นักเรียนทำนะครับ นักเรียนควรที่จะศึกษา และนำไปใช้งานนะครับ ขอบคุณครับ